วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อปุ๋ยน้ำนะครับสำหรับวิธีใช้นะครับผมก็มีคนสอบถามมาเรื่อยๆนะครับถึงรายละเอียดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้อ่าเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสามารถที่จะปรับ ใช้เยอะใช้น้อยลดขนาดหรือเพิ่มขนาดได้นะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราไปหา เครื่องดื่มนะครับผมที่เป็นขวดเปล่านะครับผมทุกท่านประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผมอันนี้มีขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนั่นเองนะครับผมทุกท่านเราตวงเอาเต็มขวดนี้เลยนะครับ เติมปุ๋ยน้ำเพื่อเป็นการตวงนะครับเพราะว่าต้องไปขยายนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าเราต้องไปขยายเขานะครับผมทุกท่านเพราะว่าตอนนี้เขา เข้มข้นอยู่นะครับผมทุกท่านเต็มขวดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมเราเตรียมน้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมอันนี้ผมตวงไว้แล้วนะครับผมเรา เราเทขวดนี้ลงไปนะครับที่เราตวงไว้นะครับผม เพื่อไปผสมกับน้ำเปล่านะครับผมเพื่อไปเจือจางนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังเข้มข้นอยู่นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผมเรานำสเปรย์ฉีดผ้านะครับผมหรือว่า เป็นฟอกกี้ก็ได้นะครับผมทุกท่านอันนี้ไปขโมยมาจากแม่บ้านนะครับผมทุกท่านต่อมานะครับนำขวดที่เราตวงไว้นะครับผมทุกท่านเติมลงไปนะครับผมเพื่อไปฉีดพ่นนะครับ เก็บไว้นี่เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับผมมาฉีดพ่นกันนะครับสำหรับวิธีฉีดพ่นนะครับให้ฉีดตรงกระถางนะครับอยู่เงาเขานะครับผม นี่ครับให้ฉีดโคน ให้ฉีดตรงโคนเงาเขานะครับผม บ่ต้องฉีดใบนะครับผมเพราะว่าทำให้ใบเขาไหม้นะครับ นี่ จะทำให้ไม้แตกกอดีและสีสวยนะครับ ส่วนต้นเล็กๆนั่นก็ฉีดได้นะครับผมแต่ว่าอย่าไปฉีดเยอะนะครับผมนี่มีการแตกยอดต่อเนื่องเลยนะครับผมอันนี้ ใช้แค่ สามสี่ วันที่แล้วนะครับผมผมฉีดไปรอบหนึ่งเลยนะครับผมที่สาธิตให้คนเบิ่งนะครับผม นี่ นี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีใช้นะครับผม ถ้าเป็นกระถางใหญ่ๆนะครับผมเราฉีดพ่นให้ หลายๆก็ได้นะครับผมบ่เป็นหยังนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับผมยินดีจัดส่งให้ลองไปใช้สักขวดหนึ่งก็ได้นะครับ หมายเหตุนะครับผมการผสมนี้นะครับผมสามารถที่จะเพิ่มและลดปริมาณลงได้นะครับผมเราสังเกตดูต้นไม้ของเราเป็นหลักนะครับถ้าต้นไม้เราสวยงามนะครับผมก็ใช้สูตรนี้ไปนะครับผมแต่ว่าถ้ารู้สึกว่า ยังบ่ค่อยแตกกอดีหรือว่าบ่แตกยอดดีนะครับผมเราสามารถที่จะเพิ่มตัวน้ำยาให้เข้มข้นขึ้นได้อีกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ จากที่ผมใช้แล้วนะครับผม ผ่านการทดสอบนะครับผมหลายๆครั้งแล้วนะครับผมท่านปรากฏว่าโบเป็นอันตรายต่อพืชและคนนะครับเพราะว่าโบมีสารเคมีนั่นเองนะครับผมท่านนี่ก็ ให้ทุกท่านนั้น ลองไปใช้ดูนะครับผมสำหรับต้นเล็กๆกะตอนนี้นะครับผม นี่แตกยอดค่อนข้างที่จะดีนะครับผมสำหรับต้นเล็กๆก็ใช้ได้นะครับ สีค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ